เดี๋ยวคลิปนี้เล็กจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ตะกร้าแดงเนาะแล้วก็พวก Shop Ad นะคะ แล้วก็ตะกร้าเหลือง ก็คือปกติเลย แล้วก็ indirect กับ direct นะคะ คือตะกร้าเหลืองอะปกติอะของเราจะเป็นตะกร้าเหลืองกันอยู่แล้วถูกไหมแล้ว เวลาร้านค้าเขาต้องการที่จะแบบยิงโฆษณาของคลิปเราอะเขาก็ต้องการเจนโค้ดใช่ไหมคะ เราก็ไปทำการเจนโค้ดให้เขา แต่ส่วนตะกร้าแดงหรือ Shop Ad อะมันก็คือ ทางร้านอะเขาเปิดโฆษณาให้ไง แต่เขาสามารถลดค่าคอมของเจนโค้ดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลดค่าคอมแต่เขาเปลี่ยนตะกร้าแล้วก็เพิ่มตะกร้าเข้ามาได้ ตะกร้าแดงอ่ะเขา เปลี่ยนตะกร้าไม่ได้ แต่ว่าเขาลดค่าคอมได้ ที่จะเจอกันก็จะมีแบบ 10%เหลือ 1% 2%แต่ที่เล็กเคยเจอเนี่ย 10%นะมันของเล็กจะลดเหลือประมาณ 5%ก็ยังโชคดีที่ยังเจอร้านค้าที่ดี ถ้าเกิดเจอ ลดเหลือ 1%อ่ะ บางคนเขาก็อยากได้ยอดวิวนะ เพราะว่าแบบ ทางร้านเขายิง โฆษณาให้ใช่ไหมคะ แต่เราได้ค่าคอม 1%อ่ะ มันก็เหมือนแบบเราได้วิวเพิ่มอ่ะ แล้ว คลิปตัวอื่นในช่องมันก็วิ่งด้วย แต่ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครอ่ะอยากจะแบบ ได้ยอดวิวหรือได้ยอดเงิน ถ้าอยากได้ยอดเงินอ่ะ Shop อาจจะไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดเขาลดจาก 10%เหลือ 1%อ่ะ อันนี้ก็พิจารณากันดีๆนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็เอายอดวิวก็ให้ยิง Shop Ad ไป แต่ถ้าเกิดซีเรียสมากก็ คือถ้าเกิดว่าเราไปเปิดตะกร้าแดงแล้วว่า มันไม่สามารถลบคลิปได้ด้วยนะ เล็กก็ลองลบคลิปแล้วมันคือเขายิงโฆษณาอยู่กี่วันกี่วันเนี่ย เราไม่สามารถลบคลิปได้ อันนั้นคือเราก็ต้องปล่อยให้เขายิงไปอะค่ะ แล้วก็ได้ค่าคอม 1%ไป ทีหลังก็แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่ว่าต้อง อยากได้ยอดวิวหรือยอดเงินอะไร ส่วน ตัวใหม่ที่ออกมาก็คือเป็นการ แชร์ลิงก์ออกไปข้างนอก ที่ไม่ใช่ TikTok นะคะ เป็นที่อื่นในช่องทางออนไลน์อื่นเนี่ยแล้วก็ จะได้ค่าคอมมา มันจะขึ้นสีฟ้าๆเลยตรงรายได้อะค่ะ เราเข้าไปดูนะ ตรงในช่องของเราใช่ไหมคะ มันจะมีรูปตะกร้าอยู่อะเราเข้าไป TikTok Shop Creator Center ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าไปตรงหมวด ด้านรายได้นะ พอเข้าไปตรงด้านรายได้ มันจะมีทั้งหมดชำระแล้ว รอชำระเงินไม่มีสิทธิ์ ดูตรงทั้งหมดก็ได้ค่ะ มันจะมีปุ่มเหลืองๆแดงๆอะค่ะ แล้วก็สีฟ้าๆถ้าเกิดมันขึ้นปุ่มสีฟ้าๆนะ แสดงว่า เราอะได้ค่าคอมแบบว่าคนอะเราไปติดลิงก์เราไปแชร์ลิงก์ไว้ที่ข้างนอกอะแล้วมีคนมาซื้ออะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ซื้อสินค้านั้นอะไปซื้อสินค้าอื่นใน TikTok อะติดคุกกี้7วันเรายังได้ค่าคอมอยู่นะ ลองไปทำกันดูนะคะ หลาย ๆ ที่เลยได้รับเงินหลาย ๆ ที่ก็ดี คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ